ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด
ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน
ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้พากเพียร
นี้ดิฉัน นางสุวดีเกาะสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไผ่เดี่ยว ขอเป็นผู้นำของคณะครูโรงเรียนวัดไผ่เดี่ยว กล่าวคำปฏิญาณตน ต่อผู้ปกครอง และชุมชนวัดไผ่เดี่ยว เนื่องในวันกิจกรรมสัปดาห์วันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพเจ้า นางสุวดีเกาะสมบัติ ขอปฏิญาณตน ณ ที่แห่งนี้ว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะบำเพ็ญตน ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี ให้สมกับได้ชื่อว่าครู ข้อสอง ข้าจะอุทิศตน ตั้งใจสั่งสอน และอบรมศิษย์ ให้เป็นพลเมืองดี เพื่อเป็นพลัง พัฒนาประเทศชาติ ข้อสาม ข้าจะรักษา เกียรติยศชื่อเสียง ของคณะครู บำเพ็ญตน เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นประโยชน์แก่สังคม
รักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู